ต้นทองอุไร ไม้ดอกมงคลโตไวดูแลง่าย ทนแล้งได้ดี หากกำลังมองหาต้นไม้จัดสวนมาปลูกเพิ่มสีสันและความร่มรื่นสักต้น วันนี้จะพาไปรู้จักกับต้นทองอุไร ไม้ดอกสีเหลืองอร่ามที่ทนแล้งและสภาพอากาศร้อนๆได้ดีไม่ต้องดูแลมาก แถมยังเพิ่มความมงคลให้กับบ้านได้อีกด้วย ไม้ดอกสีเหลืองชนิดนี้ นอกจากมีชื่อเรียกกันทั่วไปว่า ทองอุไรแล้วยังมีชื่ออื่นๆเรียกแตกต่างกันไปตามท้องถิ่นอาทิดอกละคร หรือสร้อยทอง ตามความเชื่อว่ากันว่า ทองอุไรถือเป็นต้นไม้มงคล ช่วยให้ผู้ปลูกร่ำรวยเงินทอง โชคลาภวาสนามีเกียรติยศ และเจริญรุ่งเรือง หากจะให้ดีควรปลูกวันพุธและปลูกไว้ทางทิศเหนือของบ้าน ก็จะยิ่งเป็นมงคลกับคนในบ้านมากขึ้น ต้นทองอุไรมีประโยชน์มากมาย สามารถปลูกจัดสวนเพิ่มความสวยงามให้กับบ้าน หรือปลูกไว้นำดอกไปบูชาพระก็ได้ นอกจากนี้ทองอุไรยังมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคต่างๆได้เช่นโรคทางเดินอาหาร หรือโรคเบาหวาน เรียกได้ว่าทองอุไรเป็นไม้ดอกที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิด เพราะนอกจากจะทำให้บ้านมีสีสันสวยงามน่าอยู่มากขึ้นแล้ว ยังช่วยเสริมสิริมงคลให้กับผู้ปลูก แถมยังโตไว เหมาะกับอากาศเมืองร้อน และไม่ต้องดูแลมากอีกด้วย